สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาดูวิธีการสลับสับเปลี่ยนปั๊มน้ำครับ มิตซูบิชิขนาด 1 นิ้ว ตัวนี้อาการไม่ค่อยดีครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเสื้อปั๊มมันรั่ว จะเป็นยางน่าจะเป็นยางโอริงครับตัวนี้ รอบๆเลยเราต้องถอดหรือเอาไปซ่อม แล้วก็ฝาบนก็รั่วตัวนี้ ถ้าตัวนี้ไม่แตกก็คือยางโอริงตัวนี้จะเสีย ทีนี้เราจะถอดออกไปซ่อมก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องมีปั๊ม spare ให้เขาให้คนงาน ให้เจ้าของบ้านมีงานมีน้ำใช้เราจะต้องมีหาปั๊มมา spare เป็น spare ให้ใช้ชั่วคราวไปก่อน เราจึงถอดตัวนี้ได้ครับ วันนี้ก็เลยเชิญท่านผู้ชมมาดูวิธีการสลับปั๊มน้ำครับเพราะว่าเราจะเอาตัวนี้ออก เอาอีกตัวหนึ่งมาเข้าแทน รับเชิญรับฟังเชิญรับชมรับฟังเลยครับแต่ก่อนอื่นทุกครั้งเราจะต้องปิดน้ำและปิดไฟถอดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับถึงจะทำงานมาครับมาลุยกันเลยนี่ครับวาล์วน้ำแล้วก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วก็เริ่มถอดกันเลยครับท่านผู้ชมถอดแค่หน้าแปลนนะนี่ไงแค่นี้หน้าแปลนขาเข้าและขาออกแล้วก็ยกออกไปเลยอันนี้คือขาเข้าเรียบร้อยถอดขาออกอันนี้คือขาออกแล้วมีแรงดันอยู่ พอถอดขาออกเสร็จปุ๊บแล้ว เราจะถอดไฟสายไฟ นี่เลยสายไฟ อันนี้เบรกเกอร์เราเอาลงแล้วเราก็ถอดนี่เลย วัดดูไฟไหม ไฟมีแต่เอาลงแล้วถอดได้เลย ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมเรื่อง ปั๊มน้ำนี่ต้องอย่าลืม ปิดน้ำปิดไฟให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นอันตรายแน่นอน
อันนี้ใช้อันเดิมไหมเนี่ย อาแปน
เออ อะไร
ลองไฟดู หลอน
นี่เราถอดออกมาเรียบร้อยครับสายไฟ สายสีเขียวนี่ไม่ใช่นะครับสายสีเขียวนี่เป็นสายดินสายกาว ขอดูฝาหน่อยดิ นี่หน้ามันรั่ว
เก่าอะ โอ้ยตัก
คิดป่ะ น่าจะเท่ากันนะเท่ากันแหละ
นี่ฝั่งนี้มีเนี่ย
เออเอาทางนั้น
เอาฝั่งไหน
นั่นแหละ
ฝั่งนี้
เออ
และนี่ก็ใส่รูปิด
ใช่รูปิด
แล้วฝั่งนี้มันเท่าปะ
เท่า
พอขาออกมาอยู่อย่างนี้
ขาเข้า นั่นขาออก พอตัวปั๊มมาเสร็จแล้วก็จะถอดหน้าแปลนตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เราจะไม่ใช้หน้าแปลนเราจะใช้หน้าแปลนเดิมนี่ตัวนี้ เพราะขนาดปั๊มน้ำเท่ากัน เราจะสลับแค่ตัวปั๊มน้ำ แต่หน้าแปลนก็ยังใช้ของเดิมครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมและ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับที่เข้ามาชมและให้กำลังใจนะครับ
มีปูนด้วย
นี่
ฝั่งนี้มันมีกาวแล้วเนี่ยยิงกาวโอเค
แค่นี้เองครับแค่ถอดน็อตกันเฉยๆไม่ต้องตัดต่อท่อ ทำงานแบบ สบายๆครับท่านผู้ชม ยกขึ้นมานั่นแหละ โอเค
อันนี้เอาอะไรมาอุดแทนดีป่ะ
ก็ฝานั่นไงเอาฝานั้นมาอุดแทนดิเอาฝานี้มาใส่เอาออก ไม่ถอดทั้งฝาเลยดิ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการอุดหน้าแปลนปั๊มน้ำที่เราไม่ใช้ ปั๊มน้ำบางตัวถังบางรุ่นมันจะมี2รูนะครับท่านผู้ชม ทุกรุ่นอาจจะทุกรุ่นก็ได้ครับมี2รูแต่เราจะสามารถ ปิดรูหนึ่งใช้อีกรูหนึ่ง ได้ครับ ถ้าเรามีหน้าแปลนบอร์ดนะครับท่านผู้ชม อย่างเช่นวันนี้ตัวนี้ มันเคยใช้งาน เราก็จะถอดออกเราก็จะเอาหน้าแปลนบอร์ดใส่เพื่อจะปิดการใช้งานเพื่อจะไปใช้รูอื่นแทน สำหรับการทำงานของการใช้งานของมันนั้นเราจะบังคับให้ใช้ทางอื่นทางหนึ่งทางเดียว นี่ครับ อันนี้คือตัวปิด นี่เลยแบบนี้เลยครับ แล้วก็ ใส่แหวนเข้าไป ใส่แหวนเข้าไป น็อตเข้าไป นี่เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีการ ปิด ถังปั๊มน้ำหรือว่ารูน้ำออกที่เราไม่ต้องการใช้ ไม่ต้องเอาถังไปเชื่อมปิดนะครับเพราะว่า ถังเลดนี้มันบางมากเชื่อมไม่ได้เราต้องใช้ เครื่องอาร์กอนครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็จะไปใช้อีกด้านหนึ่งสำหรับน้ำออก คือ ตัวนี้ ใช้ตัวนี้แทนครับ นี่เลย เอาหางยกโปรเกนหน่อย
ยัดเข้าไป
โปรเกนบอกเอาโปรเกนใส่น็อตก่อน
แจ่ม
ใส่ไป
กดลงมัน
ยกขึ้นมายกท่อขึ้นมา
ยกแล้ว
นั่นแหละ ใส่น็อตเข้าไป นี่ครับก็เป็นการ บังคับให้น้ำออกทางที่เราต้องการของถังน้ำ automatic นะครับ เราสามารถ เบี่ยงเบนการทำงานของน้ำให้มันไปตามทางที่เราต้องการได้นะครับด้วยการ ปิดรูหนึ่งและใช้งานอีกรูหนึ่งครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ถ้าเรา จะใช้รูนี้ออกก็ได้ครับ แต่เราก็ต้องตัดต่อท่อใหม่ครับในกรณีที่เรา ไม่ได้มีของอะไหล่ท่อ PVC มา แต่เราก็ทำแบบนี้ได้ครับโดยที่เราไม่ต้องไปตัดต่อท่อและให้ ไม่ต้องทากาวซักหัวก็ยังได้ครับนี่ครับเป็นการทำงานที่รวดเร็วและว่องไวกว่าที่เราจะไป หาซื้อของนะครับ ง่ายๆครับ แค่นี้เองจบงานครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ พอเราตั้งเข้าที่แล้วนะครับเราก็จะ ใส่น็อตเข้าไป ตัวนี้มันมีโปรแกรมในตัวอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเราไม่ต้องไปใส่เข้าไปอีก เวลาใส่น็อตเป็น ต้องดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันปีนเกลียวนะ พยายามใส่ให้ตรง ถ้าไม่ตรงโอกาสมันจะปีนเกลียวนั้นมีสูงมากแล้วก็ ถ้าเกลียวเสียตัวนี้ ก็จะ ใช้ไม่ได้อีกเลยก็จะกลายเป็น เรื่องใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ ขันเข้าไปเรื่อยๆครับ เอาตึงๆมือพอก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าให้มันแน่นมาก เอาตึงๆพอแล้วก็เปิดน้ำดู ถ้ามันแน่นมากมันจะโปรเกมมันจะปิ้นเอาเปิดน้ำมา
ไปดิครับ
มาแล้ว เปิดน้ำมาแล้วต่อไปก็จะเป็นต่อสายไฟ ต่อไปก็จะเป็นการ ต่อสายไฟนะครับ บางทีบางครั้ง มันก็ต้องจ้ำหางปลาครับแต่วันนี้ ไม่ต้องจ้ำครับเพราะว่า ทุกอย่างไม่ได้เตรียมมาแล้วนี่มาดูงานหน้างานแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับ เรียบร้อยลองเปิดดู นั่นไงครับ พร้อมทำงานแล้ว พร้อมทำงานแล้ว
เต็มเลยแค่นี้
ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมและทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอา
ว่า
รัวเอาเบอร์
เรียบร้อยครับตัดแล้ว